ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่านะครับ มีปลาทองหลายตัว สิงหลายตัวเลยนะครับ ที่ถูกไล่นะครับ ผมถูกตัวผู้ไล่นะครับ วันนี้คุณพ่อจะมาทำการรีดไข่ต่อนะครับ มามาช่วยกันรีดไข่น้องปลาทองกันนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวเมียก่อนเลยตัวเมียตัวไหนขอไปจับมาก่อนนะ แป๊บนึงนะครับพี่ๆไหนแล้ว เริ่มจากตัวเมียตัวแรกนะครับ มาเลย ดูนะครับ โอ้โห ไข่เยอะมาก ถ้าเราไม่บีบไข่เขาออกนะครับ เขาก็จะสำลักหรือจุกไข่ตายนะครับ โอเค มีตัวไหนอีก ตัวนี้ ที่อ้วนเรานะครับ ก็จะไข่เหมือนกัน โอ้ยอ้วนเป็นตัวผู้ อ้วนตัวผู้เอาไหม หาตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวเอาไม้แล้ว เอาไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังมีไข่เหลืออยู่เนาะน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาตัวผู้มารีดน้ำเชื้อก่อนก็ได้นะครับ มีตัวเมียอีกตัวหนึ่งไม่ยอมออกนะ ที่อาจจะออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ได้นะครับนี่ตัวผู้ของเรา เห็นไหมครับไอ้ขาวๆเนี่ยครับ ก็คือน้ำเชื้อมันนะครับ นี่ นี่ช่วยมารีดหน่อยนะครับผม อืมตัวนี้ขาวๆเพียบเลยนะครับผม เห็นใช่ไหมครับนี่เนาะเมื่อวานนี้เรารีดตัวเล็กนะครับไข่ก็เลยน้อยเนาะวันนี้ก็รีดตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงไข่ก็มีเพิ่มมานิดนึงนะครับ จริงๆว่าปลาก็ต้องรีด ตอนที่มันเริ่มไล่กันเลยเนาะอาจจะไข่อาจจะออกตั้งเมื่อคืนแล้วนะครับผม ควรให้มัน น้ำเชื้อกับไข่ จับตัวกันนะครับเข้าหากันเนาะนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้ามีปลาทองก็สังเกตปลาทองนะครับแล้วก็สามารถจับมารีดไข่ได้นะครับผม โอเค ลองทำตามนี้ดูนะครับ วันนี้ ปาปาไปก่อนนะครับ